แล้ว ชีวิตโยมตอนนี้โยม จะใช้ยังไงในเมื่อเราเดิน ไม่ยังยังไม่มีจุดหมายตอนนี้
ไม่มีจุดหมายปลายทางครับไปเรื่อยๆชีวิต สิ้นตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น คือมันไม่มีบ้านหรอกครับคือญาติพี่น้องก็ไม่เอาแล้วคือคือผมเนี่ย นะตั้งแต่เป็นโยมตั้งแต่ยังไม่ได้บวชผมไปหาขับรถซุงรถไม้รถอะไรไปอยู่ซาอุเจ็ดปีไปอยู่ลิเบียสองปีไปขับรถซุงรถไม้ไปขับรถไอ้น้ำมันอยู่ที่ซาอุที่เจ็ดปี ไปผมไปสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อ่ายี่สิบสามไปลิเบียสองปีพลโทคัตตาฟีตอนนั้นเป็นพลโทอยู่ ไปเกิดสงครามไปแย่งเอาที่ของชาติเขาไปแย่งเอาที่ของชาติเขา
เอาเอาไกลๆไปเอาเอาธรรมดาพอทีนี้ แล้ว ชีวิตเอาปัจปัจจุบันแล้วกัน
ปัจจุบันนี้คือศึกออกมาแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะพึ่งแล้วครับคือพึ่งตัวเอง หากินไปหาเก็บของเก่าของขยะไปพอได้ขายไปพอได้ซื้อน้ำซื้ออะไรซื้อข้าวซื้ออะไรกินไปประทังชีวิตไป สิ้นตรงไหนทิ้งตรงนั้นคือบวชมาแล้วสิบห้าสิบหกพรรษาแล้วครับคือผมก็พอใจแล้วชีวิตนี้มันอภัพบุญวาสนามีน้อยเหลือเกินครับ
รู้สึกนานอย่าง
สึกออกพรรษาห้าวันผมก็สึก เพราะว่าผมนอนไปบิณฑบาตไม่ไหว
อ๋อ
บิณฑบาตไม่ไหวเลยทีแรกผมว่าผมจะบวช เอาผ้าสามผืนนี่แหละเออนะทีนี้มันไปไม่ไหวไปไม่ไหวก็จะเป็นบาปเป็นกรรมพระบ้านนอกพระอันนั้นผมส่วนมากผมอยู่อยู่ในป่าผมอยู่ในป่าปฏิบัติธรรมนะอยู่ในป่า ผมบวชวัดเทพทานทอง หลวงปู่เทพเออหลวงปู่ หลวงมันใกล้ๆกับหลวงปู่เทพเทศรังสีวัดเทพทานทองอาจารย์มนตรี เออ
แล้วทีนี้ บวชตั้งนานแล้ว คิดไงมาสึกตอนตอนตอนเท่าไหร่อายุอายุ
มัน มันไปไม่ไหวครับ เจ็ดสิบ ห้าเจ็ดสิบหกผมเกิดสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
ไปไม่ไหวแล้ว มันก็ไม่เป็นไรนี่
ไปไม่ไหว เราเป็นพระใหม่ ใช่ไหมไม่ใช่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวโยมบวชกี่พรรษานี่
สิบ สองพันห้า ปีหลวงตามหาบัวมรณภาพเลย
เอาก็ก็ไม่ใหม่แล้วนี่สิบกว่าพรรษาแล้ว
ครับแต่ทีนี้ผมอยู่ในป่า
อืม
ผมไม่ได้มาอยู่วัดบ้านนะ
อืม
ผมเที่ยวไปตามป่าตามเขาไปปฏิบัติธรรมไปเรื่อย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 ไป กำหนดเวลาอยู่ตรงนี้สิบห้าวันพ้นได้กำหนดผมก็ย้ายย้ายไปไปถ้ำโน้นไปอยู่ถ้ำโน้นอยู่เจ็ดวัน เจ็ดวันไปเรื่อยไปเรื่อยไปถ้าหากไม่ไม่ดีก็ย้อนกลับมา
แล้วทีนี้ถามว่า เหตุใดจึงสึก
เพราะร่างกายไม่ไหวกระดูกสันหลังนี่ผุปอที่สามปอที่สี่แล้วก็เป็นโรคหัวใจเส้นเลือดในหัวใจตีบด้วยยาก็มีมียาอยู่ในนี้เส้นเลือดเส้นเลือดในหัวใจตีบ ผมไป โรงพยาบาลที่ สงฆ์กรุงเทพ เออส่งกรุงเทพส่งมาศูนย์หัวใจศิริกิติ์ขอนแก่น
โอเคสรุปว่า สุขภาพไม่ดีก็เลยไม่ไม่อยากเป็นภาระ
ครับ
ก็เลยสึก
ไม่อยากเป็นภาระของ
และทีนี้พอสึกเสร็จ ยังไงต่อ
ก็ไม่มีทำอะไรก็ไม่ไหวจะไปทำงานก่อสร้างจะไปขับรถอย่างนี้ก็ไปไม่ไหวครับ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดแล้วครับ เจ็ดสิบแปดแล้ว
แล้วไม่คิดก่อนว่าถ้าสึกแล้วเราก็ สุขภาพเราก็ แย่อยู่แล้ว
แย่ก็จะทำยังไงได้ครับหลวงพ่อครับถ้าเราไม่สึกไม่ยิ่งเป็นบาปเป็นกรรมให้พระท่านอื่นบิณฑบาตมาเลี้ยงเราแล้วเราทำอะไรไม่ได้อย่างนี้มันก็เป็นบาปเป็นกรรม
โอเค ก็แสดงว่าวิธีคิด กับคนละแบบกันแต่จริงๆก็ก็ไม่ควรคิดอย่างนั้นแต่ถ้าคิดอย่างนั้นก็มันเป็น
มันมันไม่
ความเห็น
ขอโทษครับให้ผมพูดก่อนคือถ้าหากเราไม่สึก พระบ้านนอกพระ อ่า มันต่างกัน คือเราเป็นพระอาวุโสหรือพระแก่พรรษาหรืออย่างหลวงปู่เทศเทศรังสีหลวงตามหาบัวอย่างนี้มีลูกศิษย์ลูกหาอย่างนี้ เราเข้ามาบวชกับเราอย่างนี้ เราไปไม่ได้ท่านก็พระลูกศิษย์วัดก็บิณฑบาตมาเลี้ยง
อ๋อหมายถึงว่า ว่าจะมีคนดูแลแต่แต่อย่างเราไม่มีคนดูแล
ครับผม ครับ ไม่มีคนดูแลหนำซ้ำเราก็ต้องอยู่ในป่าด้วย
ก็เลยตัด เลยตัดสินใจสึก
ครับผม
พอสึกมาแล้วทีนี้ อาชีพ
อาชีพนี้ก็มีแต่ไม่มีความสามารถที่จะทำได้รถแทรกเตอร์แมคโครเกรดเดอร์ รถผมขับได้ทุกอย่างผมไม่ได้ขับแต่รถแอคชั่น ที่ผสมปูนนะกับรถไฟ ฟกลิฟอะไรผมขับได้หมดเลยครับอาจารย์ครับนี่ไม่ใช่สาธุใจผมกล่าวสักเคก็ได้เออ จะเชิญเทวดาลงมาเป็นสักขีพยานก็ได้
และ และ สุดท้าย ก็เลยสึกแล้วทีนี้ ก็ไม่มีอาชีพหลักแล้วนี่
ครับ
แล้วเลยเดินเก็บของไปเรื่อยๆ
เก็บของไปเรื่อยๆเนี่ยคือมันงานเบาอยู่ไปเก็บไปตามสองฟากทางไป
และ
เก็บไปมันเต็มถังแล้วก็ตรงไหนเขาขายบ้านนั้นเขาซื้อก็ขายไปพอได้เงินค่า ซื้อน้ำดื่มซื้อข้าวกินไปประทังไปวันๆหนึ่งหมดตรงไหนก็เก็บไปเรื่อยๆไป
และและค่ำมันเราไม่
ค่ำไหนนอนนั่นเลยเพราะว่าผมชินและนอนป่า
และยุงยุงกัดไหม
ผมมีสัพพทนมีครับ
อ๋อมีอ๋อมี
มีมี มีสัพพทนมีอ่า สัพพทนผมมี
และที และทีนี้ อนาคตคืออะไร
อนาคตไม่มีหรอกครับมีแต่ชีวิตที่โทรมๆแบบนี้แหละ ผมพูดตรงๆเลยครับผมผมเป็นพระบ้านนอกนะครับหลวงพ่อ
แล้วโยมมีมีลูกเมียไหมก่อนบวช
ลูกเมียมีอยู่สมัยผมขับรถซุงอยู่ในป่านะมีอยู่อำเภอ อำเภอเสิงสาง คอนบุรี อำเภอเสิงสางคอนบุรี ส่งเขาเรียนตอนผมไปอยู่เมื่อซาอุส่งเขาเรียนจบปริญญาตรีแล้วเขาไม่รู้จักเลย พ่อขอตังค์มั่งหมื่นสองหมื่นส่งมาให้ส่งมาให้แต่ไปจบปริญญาตรี กลับมาผมไปผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลสงเทพเมื่อเรียน โทรไปหาบอกชมพู่มาเซ็นรับรองผ่าตัดให้หลวงพ่อหน่อยไปไม่ได้ละหลวงพ่อกลับไปวัดเลย ผมก็ไม่รู้จะว่าไง
แค่นี้เองเหรอ
ครับคุณแก้นั้นบอก ขอโทษนะครับ ผมผมผมจะพูดคำหยาบไปหน่อยผมพูดความจริงครับเอออย่างนั้นมึงกับกูเลิกกันตั้งแต่วินาทีนี้ กูก็จะไม่ว่ามึงมีลูกเป็นลูกกูกูมึงอย่าว่ากูเป็นพ่อมึงนะพ่อตัดเลยผมไม่เอาเลยครับ ผมผมมีสัจจะครับผมพูดคำเดียว
แล้วแล้วทุกวันนี้ติดต่อกันไหม
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ผมไม่ติดต่อเลย ผมพูดแล้วคือคำไหนคือคำนั้นครับ
โยมส่งจบปริญญาตรีเลยเหรอ
ส่งจบปริญญาตรีผมไปอยู่สมุยเจ็ดปีเออ ผมผมไปบวชอยู่เทพทานทอง โทรไปหาผมผมก็บอกว่าหลวงพ่ออยู่สบายดี บอกเออเรื่องของกูมึงไม่ต้องยุ่งขอโทษนะครับ โทษ
โยมก็เป็นธรรมดาเหมือนกัน
ก็ธรรมดามันผมพูดความจริงครับเขามันปิ้นป้อนน่ะ มันปิ้นป้อนครับผมไม่ชอบโกหกตอแหลนี่ผมผมไม่ชอบคน
ลูกชายรู้รู้รู้ลูกสาว
ลูกหญิงครับ ลูกหญิง
โยมมีลูกกี่คน
มีมีลูกคนหนึ่ง
เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือก็ตัดขาดกันไป
ครับผมตัดแล้วไม่เอา
แล้ว จากนี้ไปก็คือแล้วแต่เวรกรรม
ครับผม
เดินเก็บของไปเรื่อย
เก็บไปเรื่อย
ค่ำไหนนอนนั่น
คำไหนนอนนั่น
ตายคือ จบ
ครับ
ถ้าไม่ตายก็หากินต่อไปเรื่อย
หากินไปเก็บผักไปเป็นกำมัดเป็นกำกำไปขายไป
ๆอ่า ทีนี้ที่นายจะถาม ความประสงค์โยม โยมต้องการอะไรชีวิตที่ที่เหลืออยู่ตอนนี้ปัจจุบัน
คือผมอยากได้รถน้ำถ้าจะพูดไปมากเดี๋ยวจะหาว่าผมเห็นแก่ได้
อืมอืม
นะใจผมนี่นะสาธุผมพูดขอพูดจริงๆผมอยากได้ซาเล้งรถพ่วงนะคือมันไปได้ไปมาไป ไอ้หลวงพ่อคงรู้จักมั้งรถซาเล้งอ่ะ มันล้อพ่วงข้างไอ้มอเตอร์ไซค์
อืม
มอเตอร์ไซค์นี่ก็ มือสองก็ราคา ประมาณหมื่นพันหมื่นสองพันแล้วก็รถพ่วงก็ประมาณเจ็ดแปดพัน
อืม
คิดแล้วก็ประมาณสองหมื่น สองหมื่นเศษนะถ้ารถเข็นน้ำนี่ก็ ประมาณสองพัน ผมไปถามแล้วก่อนจะมาเนี่ยผมถามว่ารถไอ้ล้อพ่วงข้างเนี่ยมันเท่าไหร่รถมือสองเขาบอกว่า หมื่นเจ็ด
อืม
หมื่นเจ็ดหมื่นแปดนี่ได้เลยเขาบอกอย่างนี้นะ
แล้วสายตายังไหวเหรอ
ไหวครับสายตายังไหวแต่หลังนี่ไม่ไหว หลังนี่ผมหิ้วของหมอศูนย์วิจัยศิริกิติ์บอกห้ามยกของเกินห้ากิโล มันแพ้ มันแพ้กระดูกสันหลังกระดูกสันหลังมันผุแล้วนอกจากไปผ่าตัดผมหลักฐานผมมีผมไปศิริราชเขาไม่ยอมผ่าตัดได้ผมต้องรักษาโรคหัวใจ